สวัสดีครับผมช่างกันจากร้านโมซาวเทคนะครับวันนี้ก็จะพามาดูอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆสำหรับการ power amp นะครับชุดแรกนะครับ F มาเขาเรียกว่า F หรืออะไรไม่รู้ทางเฟซนะครับตัวนี้เห็นมันสวยนะครับก็คือเป็นโมดูลนะครับเป็นโมดูล เอ บี แล้วก็เป็นโมดูล เอ บี เจ็ดสี่หนึ่งนะครับ เจ็ดสี่หนึ่งมินินะครับรหัส ที อาร์ ที อาร์ สอง นะครับของค่ายทักซาวอิเล็กทรอนิกส์หน้าตาเขาก็สวยน่าใช้นะครับสำเร็จรูปนะครับมีตัว C นี่ป้องกันลำโพงต่อกับอ่าแล้วก็ต่อกับตัวนี้ใช้งานได้เลยนะครับอันนี้ก็คือหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับมีตัวนี้มีไฟเข้าไฟเข้าอ่าเขาเขียนไว้ว่าตั้งแต่ สามสิบหก ถึง หกสิบนะประมาณนี้นะครับไฟเข้า สามสิบหก ขึ้นตัวนี้ก็น่าจะใช้ได้เช็คดูแล้วมีไฟเข้าอยู่ประมาณอ่าสี่ห้าศูนย์ สี่ห้าครับตัวนี้ก็น่าจะ มีกำลังขับอยู่ที่ประมาณสองร้อยวัตต์นะครับข้างหนึ่งเป็นสเตอริโอนะครับเป็นสเตอริโอมีออกซ้ายขวา อ่าตัวนี้ speaker left right นะครับตัวนี้มีไฟสิบสองโวลต์นะครับ Input Input เขาก็ เขาเขียนไว้ สามสิบห้าถึงเก้าสิบห้า โวลต์เออถึง หกสิบ โวลต์ ดี ซี นะครับ Input อ่า เอ ซี กาวแล้วก็มี power supply นะครับพัดลมนะครับตัวนี้ input supply นะครับอันนี้ไฟออกนะครับมีพัดลมให้ก็มีซิงค์ระบายพัดลมหนาแผ่นปริ้นก็สวยเรียบร้อยยังเสียดายอยู่นะครับอยากจะได้สองตัวเนี่ยได้มาตัวหนึ่งได้มาเอฟมาตัวหนึ่ง รู้สึกว่าเขามีอยู่สองตัวแล้วก็ขายตัวหนึ่งเดี๋ยวเราจะต่อแล้วทดสอบให้ดูนะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ไอ้เจ้าตัวเล็กนี่ที่ เอฟ มาแล้วรู้สึกว่ามันมันเล็กเกินเกินไปนะครับรู้สึกว่าผิดหวังนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเมื่อใช้เงินไปแล้วก็ต้องเอามาใช้เป็นประโยชน์ตัวนี้เป็น class D นะครับเป็น class D เขาเขียนไว้พันวัตต์ไม่รู้พันวัตต์อะไรมันเล็กขนาดนี้แต่ class D ก็มันก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า class D มันเป็นมันใช้ ไอ ซี นะครับตัวนี้ใช้ ทรานซิสเตอร์นะครับ เอ บี แต่เจ็ดสี่หนึ่งเนี่ยความเชื่อถือความเชื่อมั่นเขาโอเคอยู่แล้วมันมีมาตั้งแต่นานแล้วนะครับภาษาของเราคือดึกดำบรรพ์เลยก็ว่าได้เสียงเขาดีแล้วครับ ทรานซิสเตอร์เจ็ดสี่หนึ่งแต่ว่าไอ้ class D ตัวนี้มันจะออกมายังไงก็ไม่รู้นะครับผมก็เลยได้อ่าแต่ว่าไม่มี switching นะครับจะต่อกับหม้อแปลงตัวนี้โดยใช้ผ่านตัวนี้ผ่านระบบจ่ายไฟตัวนี้ครับมาลองดูระบบจ่ายไฟตัวนี้ก็จะมีนี่ มีชุดนี้ soft start หรือป้องกันลำโพง ตอนนี้ตาไม่ค่อยดีมองไม่ค่อยเห็นนะ แล้วก็มีตัว C ตัวใหญ่เก็บประจุ แต่ก็อาจจะน้อยไปหน่อยสองตัว แต่ต้องลองดูก่อนให้เสียงมันดังก่อน จะลอง test ดูก่อนให้เสียงมันดังก่อน ถ้าอ่าตัวนี้ นะครับ ยี่สิบสี่คูณศูนย์ ยี่สิบสี่ ถ้ามันขับแล้วเสียงดังขับดอก สิบสอง ได้มันก็ถือว่าโอเคแหละ แล้วก็ประกอบใส่กล่องได้นะ ก็คือสำหรับคนที่อยากจะประกอบแอมใช้เองหรือว่าเอามาซ่อมนะครับ ผมว่าการเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแผงโมดูลเนี่ยมันง่ายกว่าในปัจจุบันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น class A class เอ บี ไม่ว่าจะเป็น class เอ บี หรือ class D นะครับ เปลี่ยนแผงโมดูลมันง่ายกว่า แล้วก็ราคามันเผลอๆมันถูกกว่าราคาซ่อมนะครับ บางทีเราไปซ่อมนะครับ เราไปซ่อมเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยน ที อาร์ เปลี่ยนเนี้ยตัวสองตัวหรือสี่ตัวเนี่ย เปลี่ยนชุดหนึ่งอ่ะช่างก็ คิดราคา ไม่ต่ำกว่าพันอยู่แล้วนะครับ สู้เราซื้อทั้งแผงเนี่ย เจ็ดร้อยบาท หรือพันสองร้อยบาทเนี่ยมาเปลี่ยน ให้ช่างเปลี่ยนหรือ เสียบเองก็ได้ ตามที่เขาบอก ถ้าเสียบเองไม่ได้ก็ไปจ้างช่างเขาเปลี่ยนสักสามร้อย คุ้มกว่าได้ใหม่กว่า แล้วก็ไม่ต้องมาเสียกังวลว่ามันจะช็อตอีก ผมว่า เปลี่ยนง่ายกว่าซ่อมนะครับ ในทัศนคติของผม เพราะว่าผมเป็นช่างคอมพิวเตอร์ส่วนมากคอมพิวเตอร์เราไม่มีซ่อมครับ น้อยมากที่จะเอามาจี้ซ่อม ยกเว้นโน้ตบุ๊กนะครับ เราจะเปลี่ยนอะไรอย่างเดียว อันนี้คือเหมือนกันปัจจุบันเนี่ยพันสองร้อยบาทเนี่ย มันเสียมาก็โยนทิ้งไว้เลยครับ เอาเอาตัวที่เป็นประโยชน์ไว้ใช้งานเท่านั้นเอง ตัวที่ไม่เป็นประโยชน์ก็โยนทิ้งมันไปเนี่ย หรือเอาไปชั่งกิโลขายได้โลละเจ็ดสิบบาทนะ เปลี่ยนง่ายกว่าซ่อมนะ ทุกวันนี้มีเป็นชิ้นๆนะครับ ไม่มีการแผงเดียวก็การซื้ออุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับ ในอนาคตเราก็อย่าพยายามซื้อเป็นแผงเดียวนะครับ ถ้าดูเนื้อในแล้วมันเป็นแผงเดียวกันอ่ะ ไม่ต้องไปซื้อมันนะครับ ซื้อไอ้ที่มันเขาโชว์ออกมาถอดออกมาเป็นชิ้นๆนะครับ มันเปลี่ยนง่าย หม้อแปลงใครชอบความทนทานนะครับ น้ำหนักมากๆก็ใช้หม้อแปลงนะครับ ใครชอบเบาๆ ไปใช้อ่า switching นะครับ เดี๋ยวนี้ switching นะครับ คุณภาพสูงนะครับ switching ไม่ใช่ของเสียง่ายๆนะครับ ดูคอมพิวเตอร์เราซื้อมาบางทีใช้เป็นสิบปีนะครับ เครื่องเสียงเหมือนกันเมื่อเครื่องเสียงก็ใช้งานหนักไม่แพ้คอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือคอมพิวเตอร์บางคนก็ไปถึงผมนี่ไปถึงทำงานเปิดยันเลิกงานนะครับ อยู่ที่บ้านก็มาถึงก็เปิดยันนอน เครื่องเสียงเหมือนกัน เวลาออกงานก็เปิดตั้งแต่เช้ายันเย็นเย็นยันเช้า ปัญหาที่มันจะเสียนะครับ switching ก็มีแค่ไฟกระตุกกระชาก แต่นี้บางคนทุกวันนี้เราก็มีระบบป้องกันไฟเยอะแยะนะครับ บางทีมันอาจจะไม่จำเป็นที่จะซื้อบางสิ่งบางอย่างด้วยซ้ำไป สมมติว่าเรามีหม้อเต็ปมีอะไรป้องกันไฟแล้ว บางคนยังต้องใช้ ยู พี เอส อีกนะครับ หลายอย่างหลายอย่างนะครับ มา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 พูดคุยกันเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอ่าคลิปที่สองผมจะต่อ test ลำโพงนะครับ ตอนเย็นเดี๋ยวมา test ลำโพง ตอนนี้เอามาให้ดูก่อนสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปที่สองครับ สวัสดีครับผม